ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะนายก
อ๋อตรงนี้คือตำบลแม่น้ำคูนะครับแต่ว่าร้านนี้คือร้านบ้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นร้านชุมชนที่มีคนนะครับมารับประทานอาหารกันในมื้อเที่ยงก็เยอะนะครับ
เห็นทุกคนรู้จัก
ก็รู้นะฮะเนี่ยคนนี้เนี่ยเป็น
<laughs> ค่ะ
รู้จักครับมา
ค่ะ
ทำงานอยู่ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับเนี่ย
ค่ะ
ดับเบิลยูเอชเอ
สวัสดีค่ะค่ะ
รู้จักนู่นด้วยนะครับก็รู้รู้จักคุ้นเคยกัน
ค่ะ อ๋อมาบ่อยใช่ไหมคะร้านนี้
นะครับ ก็ก็มาบ่อยญาติกันพี่พี่น้องกันนะครับเจ้าของร้านก็มีความน่ารักนะครับเราก็เลยมารับประทานอาหารที่นี่แล้วฝีมือเขาอร่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านกะเพราไก่บ้านอันนี้จะเป็นเป็ดนะครับยี่หร่านะครับ
อ๋อ โอเค ค่ะ ว้าว
อันนี้ยำหมูยอนะครับที่มีความอร่อยอร่อยรสชาติถึงใจนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
เกาเหลา นะครับเกาเหลาไก่ตุ๋นอันนี้จะเป็นต้มยำนะครับต้มยำรวมมิตรนะครับน้ำใส
ว้าว
อ่าแล้ว
อยู่แล้วค่ะ
ครับ
อร่อยมาก คนเยอะด้วยค่ะ
ครับ
คนเยอะมาก
โอ้โห นี่เมนูหลากหลายมากเลย
<laughs> มีเยอะมาก
มีเยอะมาก นี่ต้องกินกุ้งแห้งนะเนี่ย
ค่ะอันนี้ยำยำวุ้นเส้นใช่ไหมคะผัดไทยใช่ไหมคะ
ยำวุ้นเส้น ผัดไทยกุ้ง ผัดไทยกุ้งสด
อันนี้ดูเหมือนสเต็กไหมคะ
อันนี้จะเป็นสเต็ก
ใช่สเต็กไก่
อ่าสเต็กไก่
แล้วก็ข้าวผัดกะปิ
ข้าวผัดกับข้าวผัดคลุกกะปิ
ว้าว
โอ้โห
โอเคลองชิมกันนะคะเหนื่อยไหมคะวันนี้
มีปลาทูด้วยนะ โอ้โห ไปมาทั้งวัน เราก็ต้องเหนื่อยนะแต่ว่าวันนี้เราพามาที่ร้าน
<laughs> ใช่ค่ะ
อูซางิ
ค่ะร้านสวยมากค่ะเขาแต่งร้านสวย
ครับ ครับ มีความหลากหลายที่ที่ตำบลแม่น้ำคูเรานะ
อืม อือฮึ
อูซางินี้มีทั้งอาหาร มีทั้งกาแฟเป็นคาเฟ่ด้วย
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ของตำบลแม่น้ำคู
อือฮึ
ฉะนั้น
ค่ะ
ถ้ามาอีกเราก็มากินที่นี่ได้แต่ว่าคาเฟ่ไม่ได้มีที่เดียวนะ
โอเคค่ะ อือฮึ
ยังมีอีกหลายๆแห่งในพื้นที่ของของเรา
ค่ะ อืม
กุ้งเลยไหมกุ้งเลยไหม
เปรี้ยวอร่อยค่ะอืมลองกินกุ้งก็ได้ค่ะ
กุ้งให้กุ้งให้ เอมิลี่เลย
ตัวใหญ่มากค่ะ
นี่ไง
ว้าว อืม
กุ้งน่าอร่อย
วันนี้เดี๋ยวจะมาชวนเอมิลี่ทำกุ้งเต้นนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตว่าวิธีการทำเริ่มแรกยังไง
อ๋อ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะ แต่เพียงแต่ว่าพอทำได้ทีนี้
ค่ะ อ๋อดูดูเหมือนเป็นยำกุ้งเต้นใช่ไหมคะ
ครับมันจะเป็นคล้ายๆยำนะครับ
อ๋อ ยำโอเคค่ะ
อันดับแรกนะครับมันนี่มันเป็นกุ้ง มันยังเต้นอยู่เห็นไหมครับ
โอ้
มันยังเต้นอยู่มันยังเต้นอยู่
โหโอ้โอเคค่ะยังเต้นอยู่
มันเต้นออกมาแล้ว ฉะนั้นเอมิลี่ก็เอาน้ำเทออก
โอเค
เดี๋ยวบอกก่อนแล้วก็ที่เหลือเอมิลี่ทำเองนะก็เทน้ำออกไปก่อน
โอเค ค่ะ
พอมันเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
ก็ปรุง จะปรุงก่อนก็ได้ แล้วก็เอากุ้งเทลง
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
ทำการ
โอเค
เขย่า
โอเค
โอเคนะ
ค่ะ
ง่ายๆ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงให้รสชาติอร่อย
โอเค โอเคค่ะ
ให้เป็นเขาเรียกว่าให้เอมิลี่เป็นแม่ศรีเรือน
โอเคค่ะ
นะครับอาเชิญครับ
อ๋อโอเคค่ะแช่น้ำ
นั่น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 
อันนี้ ไม่ต้องเปิดฝาใช่ไหมคะ
แล้วแต่ครับทำเลย
ถ้าเปิดฝามันจะกระกระเด้งใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคไหม
โอเค
โอเค อาจจะทำน้ำก่อนกลัว
ได้
อันนี้ก็
ได้ครับ
ชูรสใช่ไหมคะโอเค
โอเค
แล้วก็อันนี้คือข้าวคั่วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเก่งมากเลย
แล้วก็น้ำปลา ไหม
อ่าได้
หนึ่งช้อนเอาสักหนึ่งครึ่งนะ
โอเค
แล้วก็พริก พริก พริกผง
เป็นผง
หนึ่งช้อนมะนาว
อืม
หนึ่งครึ่ง
โอเค
โอเคแล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
เดี๋ยววันนี้เอาใส่ทีหลังก็ได้
โอเค
อ่า อืม
กลัวไหมคะ
เอมิลี่กลัวปะ
นิดนึง
อ่าผมก็กลัวนิด
<laughs> เทแบบนี้เลยเหรอ
แล้วแต่เลยกรรมวิธี
โอเค
เชฟอ่ะแล้วแต่สูตรใครสูตรอ่าโอเค
อ๋อ โอเค
อ่าใส่ไม่ได้ คราวนี้
เต้นไหม ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่ใส่หมดก็ได้อ่ะ
โอเค
โอเคไปโอเค
โอเคเขย่า ฟอลัก ว้าวต้องทำแบบนี้เหรอ อืม อยากกินก่อนไหมคะ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
<laughs>
อืม
อร่อยไหมคะ
very good
ยะอร่อย
อืม อร่อย
delicious
โอเค
โอ้กลัวนิดนึงนะคะ
โอเค
อืม
อืม
เหมือนลาบ
นะครับ
ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
รสชาติเหมือนลาบค่ะ
อืม
อร่อยมาก
อืม
อืม
โอเค
<laughs> อร่อย